สบายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมหมดสุขุสุขคนเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องก็คือมื้อนี้บ่อ้วนก็จะได้ มาสั่งเนาะเป็นเครื่องที่จะไป เนาะสร้างเฮือนของสายเทียนคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถือว่าจัดเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องในมื้อนี้เนาะบ่อ้วนก็จะได้มาสั่งเอาปูนแล้วก็เอาดินบล็อกที่จะนำไปก่อเฮือนของน้องสายเทียนเนาะนะดินบล็อกเขาก็จะได้สั่งเจ็ดร้อยเนาะเจ็ดร้อยก้อนแล้วก็ จะได้เอาไม้ป่านลมไปตื้มเนาะใน เมื่อมื้อนี้บ่อ้วนก็จะได้ซื้อเป็นป่านลมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เมื่อมื้อนี้บ่อ้วนก็ได้ซื้อเป็นที่ว่า เป็นวงกบแล้วก็บานประตูเนาะพี่น้องเนาะ วงกบแล้วก็บานประตูบานป่องเยี่ยม วงกบประตูวงกบป่องเยี่ยมเนาะเราจะซื้อไปครบบ่เดียวเลยเนาะ นะเดี๋ยวนี้สร้างก่อน อันน่ะทาง เจ้าของห้านเนาะทางคนงานอยู่ห้านเขาเจ้าก็จะได้คนปูนนี่เต็งเทิงไปนี่ประมาณห้าหกเจ็ดเป่ากันเนาะนะ ฉะนั้นก็เขาเจ้ายังสิได้ไปส่งน้ำหลังเต็มเนาะพี่น้องเนาะเป็นปูนเป็นดินบล็อกเนาะนะ เป็นเหล็กเป็นเป็นหยังนะก็หลายอย่างอยู่เนาะที่ว่าเขาก็จะได้สร้างสร้างไปมันครบหมดนี่เลยเนาะ ก็ถือว่าจัดเต็มเลยพี่น้อง จัดเต็มเลยสำหรับ ในมื้อนี้เนาะ นี่เขาจะได้สร้างบล็อกเต็มที่เลยพี่น้องเนาะโอเคส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอะไรนั้น เขาก็คอยไปติดตามมาชมกันอยู่ที่ร้านของน้องไส้เทียบพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะ
ตั้งนี่ได้เอาเอาตัวนี้ก็ได้ตังกันรถอ่ะ
โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะ ก็คือตอนนี้บ่าวอ้วนก็ได้ ตั้งที่ว่าเป็นวงกบเนาะนะ วงกบประตู แล้วก็วงกบปองเยี่ยมเนาะ จนจะเป็นบานประตูเนาะนะ แล้วก็ใส่ปูนมาประมาณหกเจ็ดเป่านี่แหละพี่น้องเนาะ เอาเต่งเทิงกันมาเนาะ นะ แล้วนี่ สร้างเขาเจ้าก็ มุงก็ไก่จะแล้วแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่สร้างเขาเจ้าว่ามุงมุงเบื้องนั้นพอดีแล้วแล้วก็พอดี พอดีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะ นะ
แล้วมือขอเจ้าของเพีย
พอดีฝนตกเขาเจ้าก็เลยพักผ่อนเนาะตอนแรงวันนี้เนาะมื้อนี้เช้าตอนเช้าเช้าเขาเจ้าก็เลยมาซ้ำมุงเนาะยังหน่อยเดียวเนาะ มุงก็จะได้ลุกมาเลยเนาะนี่ ก็จะเหลือประมาณนี้เนาะ ก็อยากอยากยาวอยู่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะนะ แต่ถ้าอยากให้มันงามแถวก็จะเอาเอาเข่าตื้มหน่อยนึงเนาะนะก็พอดีแม่นแล้วนะสำนี้เนาะ นี่ ถือว่าสำเร็จเนาะในมื้อนี้เนาะสำหรับการมุงเนาะนะ การมุงหลังคาบ้านของน้องไซเทียเนาะ อ่าพี่น้องหมดหลายสมควรเลย ตัว เบื้องหนึ่งนี่หมด สิบแปดแผ่นพี่น้อง สังกะสีนะ ทันเดียวนี่หมดสิบแปดแผ่น กว้างพอสมควรเนาะ ถ้าหลังจากที่ว่าเขาเจ้า มุงตอนนั้นแล้วก็เขาเจ้าจะได้นี่ แปลงก่อเฮ็ดเป็นคานตัวนี้เนาะคานตัวพื้นนี่นะ ก่อเพียงหน้าดินซื่อๆพี่น้องบ่ได้ก่อขึ้นสูงดอก เขาเจ้าจะได้ก่อขึ้นนั่นนึงเนาะนี่พอดีเพียง เลือดดินขึ้นประมาณสิบเซนนี่แหละพี่น้องตัวนี้นะ เขาเจ้าจะได้ก่อขึ้นเนาะเพราะผมเนี่ยดินบอกก่อนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดินบอกก่อนหนึ่งก่อจริงเลยเนาะเขาก็จะได้ ถมดีๆใส่ก็ หลังจากที่ว่าเขาเจ้าก่อให้เป็นคานแล้วก็จะได้เอาปูนในลาดเทิงเนาะแล้วก็ กุดดินถมเนาะนะถมแล้วก็ ปรับเพียงก็จะได้เทซื่อๆพี่น้องเนาะ ที่ลัดหนามันซื้อ แต่ตัวเบื้องนี้จะได้เป็นสูงนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเนื้อที่ดินที่นี่มันต่ำเนาะ นี่เขาก็จะได้ก่อขึ้นสูงประมาณสองก้อนนี่แหละพี่น้องทั้งนี้นะ ตัวเทิงก้อนนึงเนาะแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นสองก้อนเนาะจะได้ก่อยองกันขึ้นเนาะ เขาก็สิปรับมันเพียงเพราะว่าเป็นเดินบอลอยู่ เพื่อนของน้องสายเทียเนาะนะ เพราะว่าตัวนี้ทางด้านนี้จะเป็น จะเป็นห้องนอนเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้นะ เป็นห้องนอน ตัวนี้จะเป็น สังกะสีที่ว่าเขาจะตัดออก ตัดออกเป็นตัวเขามุงทางหน้านี่เนาะเพราะว่า คันเขาบ่ตัดออกนี่มันใส่ค่ามันจะย้อนจะย้อนไปเกิน เกินซ้อนพุ่นเนาะแล้วก็ เขาจะใส่ เปียตัวน้อยขึ้นมามันจะต่ำซะเลยเนาะนะมันจะจะบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ คันเขาย้อนออกไปใส่ต่ำแล้วมันจะบ่เห็นตัวนี้เนาะบ่เห็นไม้นา ตัวปั่นลมปั่นซ้ายนี่เนาะมันจะบังเบิดเลยเนาะจะบังเบิดเลยเขาก็เลยตัดออกหน่อยนึงเนาะ ตัดออกหน่อยนึงเพราะว่าเขาจะเบิ่งเห็นมันเป็นผักงามๆนะพี่น้องเนาะ นี่ คันถ้าว่าเขาบ่ตัดออกนี่เนาะมันจะบังเลยบังไม้ตัวนี้เลยเนาะ นี่ นี่ก็เปลี่ยนตัดออกหน่อยนึงเนาะใส่คามาแบบนี้ก็ จะเห็นเป็นผักอยู่เนาะงามเนาะ
มันแทนที่ค่าของเขามันเหลือน้อยเหลือหลาย
ตัวไหน
แม่นว่า
พอดีแล้ว
แม่นว่า
ห้องหนึ่ง พอดีแล้วทำนี่นะ หรือว่าเรือในลายอ่ะ
ในสองห้องก็ไปห้องเดียว จะได้ห้องเดียวเลย
แม่นแล้วทำนี่นะพอดีงามแล้ว พอดีงามแล้วพี่น้องเนาะ พระเจ้าก็ได้มุ่งสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะนี่ ทางสร้างมันก็จะได้ลบเปเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจะลบเนาะ นะ อ๋อพี่น้องฝนน่าจะมาเต็มเนาะพี่น้องเนาะนี่ มืดครึ้มอยู่เนาะนี่ ฟ้ามืดครึ้มมาแล้วเนาะฝนก็น่าจะตกเต็มพี่น้อง กาพอดีเนาะคันแต่ว่าฝนตกนี่ก็ เขามุงแล้วเนาะเขาเจ้าก็จะได้ก่อ จะได้ก่อข้างในในฐานเนาะพี่น้องเนาะ นะ กาพอดี รถเขาเจ้าก็ได้มาส่ง ส่งเป็นดินบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าจะได้ใช้นี่ สองเที่ยวด้วยกันเลยนะพี่น้องเนาะ ว่าเขาเจ้ามาคันหนึ่งก่อนเนาะ นี่ เต็มเลยพี่น้อง ตัวนี้ สามร้อยห้าสิบก้อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็จะมีเหล็กเส้นเหล็กเส้นที่ว่าเราจะมาทอกคานทับกลางมันเนาะพี่น้องเนาะ จำนวนเหล็กเส้นนี่เนาะ แล้วก็ ยังมาน้ำหลังอีกตึมเนาะเพราะว่าน้ำหลังเขาก็จะได้สั่งเป็นป่านลมตึมไม่ป่านลมเขาบุพอเนาะ เขาสั่งมาพร้อมกันเลยแต่นี่ก็มาขั้นหนึ่งแล้วยังขั้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่เขาก็ได้ลบเป็นเทียมห้อยเนาะ ตัวหลังคาอันใหญ่ถือว่าสำเร็จเลยเนาะนะ อันนี้ก็ฟ้ามืดว่าฝนก็คือสิตกแล้วเนาะ สร้างเขาเจ้าก็จะได้ก่อเนาะ และนี่ก็หลังจากที่ว่าสร้างเขาเจ้าลงมาพักผ่อนแล้วก็จะให้สร้างนี่ ยกปูนนี่ลงกันเนาะพี่น้องเนาะยกปูนแล้วก็ยก วงกบนี่ลงไปเนาะที่เขาว่าจะไปตั้งใส่เนาะ นะ ทางนั้นเขาเจ้าก็ จะได้คนเป็นดินบล็อกกันลงเนาะ นี่ ดินบล็อกลงพี่น้อง การยังสิมาอีกคันหนึ่งเนาะเพราะว่าคนงานเขาเจ้ายังติดมาน้ำหลังคันหนึ่งเนาะ ว่าคันนี้เขาเจ้ามาคนเดียวก็เลยคนคนถ่าคนถ่าหมูซะซะ นี่ อ่าฝนก็สิตกมาเต็มเนาะสร้างเนาะ
นั่นแหละ
<laughs> สิสิได้ก่อก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
นั่นแหละ
เฮาเฮ็ดนอกบ่ได้เพราะว่าฝนสิตกเนาะ เราต้องได้ก่อก่อน นั่นนี่สร้างเขาเจ้าก็จะได้เริ่มก่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รับประกันอยู่ว่าฝนตกบ่หัวบ่หัวน่ะ
หัวแล้ว
บ่หัวเนาะ <laughs>
ดีแล้ว
เฮ็ดดีๆเด้อจังหน่อยฝนตกแฮงมาหัวลงเอาบ่ได้เด้ ได้มาแก้ไขเด้ <laughs> ก็เจ็บอยู่พี่น้องเนาะบ่สองเลยเนาะ มีบางหลังนี่เฮาเฮ็ดที่นี่นี่สองเลยพี่น้อง เห็น แบบมันส้นสังกะสีง้างๆน่ะเนาะแต่ตัวนี้นี่เรียบดีเลยพี่น้อง นี่ เจ็บมับเลยเนาะ
ซื้อไม้เน่าหนึ่งเรา
นี่
อืมไม่แบบ
สร้างเขาเจ้าก็นะฮะทางแรงงานสร้างเขาเจ้าเป็นยกลงมาเนาะพี่น้องเนาะ
ตัดออกสินะเนี่ย
คือเดี๋ยวนี้สร้างเขาเจ้าก็จะได้ ผสมปูนเนาะ จะได้ผสมปูนแล้วก็ เขาเจ้าจะได้ก้อนเนาะตอนนั้นก็จะได้เดี๋ยวนี้ก็เขาเจ้าจะได้ตั้งวงกบประตูก่อนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ก็ได้วัดแทก เนาะเดี๋ยวแทกแล้วก็จะตัด ตัดออกหน่อยนึงเนาะวงกบมันเขาเจ้าเฮ็ดยาวเนาะ สองเมตรปลายเนาะเขาจะได้ตัดลงหน่อยนึงเนาะ นี่ตัดลงแล้วก็จะได้ตั้งตั้งซื่อๆแล้วก็จะได้ก่อเนาะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับดินบล็อกนั้นเขาเจ้าก็เอามาเที่ยวนึงแล้วเนาะ สามร้อยห้าสิบกันยังสามร้อยห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้ายังกลับไปเอาอีกเที่ยวนึงเนาะ ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะก็คือการเข้ามาอัปเดตในการสร้างบ้านเรือนของน้องไส้เทียนในมื้อนี้เนาะ นะก็คือเนาะสร้างเขาเจ้าก็ได้มุงสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สำหรับหลังคาบ้านหลังใหญ่อะนะเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้สั่งเป็นเครื่องนี่ เป็นดินบล็อกเนาะเป็นเหล็กแล้วก็เป็น ปั่นลมเป็นปูนเป็น วงกบประตูวงกบป้องเงียบเนาะนะบ่าวอ้วนก็ได้สั่งมาพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะก็ถือว่าครบเนาะเครื่องที่จะมาสร้างเรือนของน้องสายเทียนเนาะนะ เขาก็จะใส่ไปก่อนเนาะดินบล็อกเนาะคันถ้ามันบ่พอเขาก็จะได้ซื้อมาเพิ่มเติมเนาะนะ คันมันเหลือเขาก็จะได้เอาไปอย่างอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ เข้ามาอัปเดตให้พี่น้องให้ท่านผู้ชม นี่ได้ฮู้ได้เห็นได้เบิ่งนำกัน ไปซ้ำนี้ก่อนเนาะสำหรับเพื่อนของน้องสายเทียนเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปซ้ำนี้ก่อนเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดหรืออยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวอ้วนก็สิขอขอบมกขอบใจขอบคุณขอบคุณเนาะที่ผู้ใหญ่ใจบุญเนาะไว้วางใจให้กับบ่าวอ้วน เฮ็ดภารกิจนี้เนาะนะบ่าวอ้วนก็สิขอขอบมกขอบใจ นำ เอฟ ซี และท่านผู้ชมหลายๆเนาะที่เข้ามาชมช่องของบ่าวอ้วนเนาะ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณนำทานผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมซ้ำนี้ก่อนค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง